มึงจะมาเหมือนไอ้บอยไม่ได้ นั่นน่ะ
บอยมันแรงเหรอ
ไปเคลียร์ทิ้งก่อน ไอ้พวกนี้หัวรุนแรงไม่ได้
พิธานะ
หัวรุนแรงไม่ได้ และหัวรุนแรงไม่ถูกสเปคด้วยนะมันต้องถูกสเปคดิ
นะ
พันพระบุรุษเขาสร้างมา พระองค์นั้นองค์นี้ เป็นจากจันทบุรีทุบุรีเจ้าแม่ย่าโมย่าโมนี่อย่างพี่ชัยมาผ่านมาเนี่ย มึงไปเคยไปสู้กับเขาเหรอมึงทำไมต้องกายละกล่าวล้าวเขา
พระเจ้าตาก พระเจ้าตากสินเมื่อกี้นะ
ไอเด็ก มันไม่ได้หลานนะเหลนยิ่งกว่าเหลนอีกมึงอ่ะ
เกิดเมื่อเช้ามืด
เอ้ย เกิดเมื่อวานเนี่ยมึงทำโอหังอย่างนี้อ่ะกูบอกมึงอยู่ไม่รอดหรอกผมพูดคำเดียวมึงอยู่ไม่รอดหรอกไม่รอดจริงด้วย
วิทยุตชด
ถ้าใครยุ่งกับพวกราชการนะนับราชการถึงที่หนึ่งนะรัชกาลที่9ที่10นะไม่รอดสักคน
แต่น้ำไม่ยินมาดูตั้งแต่พ่อของพ่อ
ไม่รอด
ไอ้เนี่ย
พ่อเปลี่ยน
ไม่มีคำว่ารอดเลย
ต่อเดียวผมบอกคำที่
<coughs> เพราะพวกนี้เขาจะเอาบรรพบุรุษ ไม่ได้
ทางอันนี้มันจะขึ้นเข้ามา
ไม่ผ่าน ผมดูแล้วไม่ผ่านสักคน เขามาบอกไม่ผ่านเนี่ยร่วงตัวเดียวนะ นี่ถ้าทักษิณยึกอักนะ ประยุทธ์ยึดอีกนะเดี๋ยวประยุทธ์ต่อนะยิ่งพ่อใหญ่เปรมอีกนะ เขาตามรอยพ่อใหญ่เปรมนะเนี่ย
ก็อย่ายุดนะ
เขามอบฉันทะกันหมดแล้ว ถ้าทักษิณเองอ่างนะ ประยุทธ์ยึดเลยยึดจนปลดเกษียณเลยอ่ะ
แกเป็นคนเสื้อแดงไม่ใช่เหรอ
ใช่
แกน่ะ
เสื้อแดงไม่รู้เสื้อไหนก็ได้ แต่ว่าคนไหนเสื้อไหนแจกเงินไปหมด ไม่ได้เกี่ยวกับเสื้อ
ไปทุกเสื้อ
แน่นอน
พอแต่เมาเราไปหมดเลยเนาะ
ว่า เห็นไหมเขามาชี้หน้าบอกคุณอย่านะผมไม่ได้ว่าคุณแต่คุณอ่ะอยู่เฉยๆดีแล้ว
เออ
คุณอย่าลุกลี้ลุกลน
เออ เออ
พ่อใหญ่ยุทธว่า เห็นว่าพ่อใหญ่เปรมว่าน่ะพ่อใหญ่เปรมเอาหัวเนี่ย
เออ
เอาเข่าว่างทุกเมื่อพ่อใหญ่เปรมเอาเนี่ย
เออ
ผมเรียกแต่ป๋าเปรมป๋าเปรมมันอ่ะ
เออ
นั่นน่ะ นี่คือกันพ่อใหญ่ยุทธกับตามห้อยพ่อใหญ่เปรม
นะ
มันบอกอย่านะคุณอย่านะ
รถมันคนก็รอ
สิบล้อเนี่ยมันวิ่งได้หมดล้อมันหมา
มันมา
ตั้งแตกล้อนึงมันอย่างวิ่งไปทางไกล
มันทำมันวิ่ง
มันแห้งแล้งเหลือเกินนะภาคเหนือ
วันนี้มีคืนยอดเสีย
สู้ภาคอีสานไม่ได้นะ
ก็ไปไม่เสีย
ต้นยงต้นหญ้านี่แห้งหมดเลย
หน้าหนาวหน้าหนาวนี่มันแรงหมดเลย
ไอ้ได้ข้าวมันไอ้ได้หนาวก็คือ
แต่ก็หนาวก็หนาวชิบหาย
เนี่ยจากนาบาไหม
โอ้คอยเดียวจากคนนี้ โอ้ยทะเบียนรถนะชลบุรี9776
ไหน
3ชิ้น 12
สีขาวนะ
อืม
ราคา16เลยปุกปุด3ชิ้น12
อืม ไม่ต้องไปยุ่งกับมันละ
7 7 7 7 7อะไรจะไม่ต้องมาเลยกดเบอร์ออกหรอ
ก็มันเพิ่งชนเนาะ
เอากล้องทุกเบอร์เมนนี่นี่
ก็มันเพิ่งชน ตอนนี้เขาอะไรวะเนี่ยเขาเพชรกูฏไม่ใช่
ไม่ใช่
เขาไอ้นี่
นี่เขาเป้านี่นะเขาเป้าอ่ะมัน
ไอ้เขาจะขึ้นไอ้นี่จะเข้าไอ้เขาเรียกอะไรวะ
อ่ะพอไหม เขาเป้าหลวงไฟฟ้าเดือไม่
ไฟป่า
ไฟฟ้าลำปางนั่นแหละ
ไฟป่าไอ้นี่เขาเรียกอะไรนะตรงเนี้ยเขื่อนข้างหน้า
เขื่อนภูมิพล
เขื่อนภูมิพล เขื่อนภูมิพล
อันไฟฟ้า
นอนนะท่านไม่นอนกันแต่เนาะ
นี่อ่ะไฟฟ้านี่เลยนะ
เสื้อเพมาเนี่ย
ไหน เสื้อกินไม่หมดหรอก
เสื้อบอก
เสื้อมันไม่อ่ะข้าวแขไหม
ข้าวแขแต่ร้อน ข้าวแขแต่ร้อนมินลามันก็ต้อยละ
เสื้อมันไม่ข้าวแขหรอก
เริ่มหนาวแล้วเริ่มหนาวแล้วนะ
มา
อืม
ลงจากเขานี่ก็มืดก็หนาวแล้ว หนาวปีนี้
หนูนอนก็ได้หนูน้อยอยู่บ้านเยอะละ
เต่าไม่อยู่อ่ะ
เอ็นด้วยหนูน้อยกันไม่มีไก่กอดคืนนี้
กระจานบอกว่าเอามากันนะเต็นก็ไม่เอามา
โอ้ยเดี๋ยวมันคาย
มันนี่ใกล้เบอร์
อากาศ หนาวมั่งเย็นมั่งเอมั่ง
กันนั้นตอนไปตายก็ไม่เอาไปแล้วเดี๋ยวมันนี่คาย
เอออายบ้านนั่นแหละ
เดี๋ยวมันนี่คาย
บ้านมันจัง เดี๋ยวกี้เดี๋ยวเหี่ยวเดี๋ยวกี้เดี๋ยวเหี่ยว ไม่อ่ะเพื่อนเลี้ยงเด็กกันเลย
ดีเวอร์ปาร์ค มันวิ่งเร็วอ่ะรถคันนี้
มันแล้วเขาเก่งปักตายมาเขาไพ่
นี่ร้อย จ้ามเกยพาเดินมากินอยู่ร้านนี้ไม่เข้าถา
อ่านได้ปักตาย
เรามาหุ้นก็เราจะแหวกเราก็แหวกกินเนาะ บ้านนี่ให้คนปากเนื้อทำ
สู้เมียไม่ได้
สู้เค็มๆไม่ได้หรอกมันกินร้อยว่าอยู่ นี่แหละปั๊มเนี่ยนายมีนี่เนี่ยปั๊มนี่นาย
เข้าไป
มีแน่นอนเนี่ยปตทไหม
พีที
มันมีหุ้นส่วน
ปตท
แต่ว่ามันมีกะทิก้อนแล้วปตทมันมี
เฮ้ยมีไหมข้างหน้า มีก็เบา แต่มีนั่นน่ะไฟแบบบับบับ
มีนั่นน่ะมี
ไอ้ตรงนี้เคยมากดอยู่นะ
ไปตะ ไม่ตลอด
อุ้ยปั๊มแก๊สไม่มีหรอกพี่ ปั๊มแก๊สไม่ค่อยมีนะเอาลองไปดู
นี่ตลอด ปั๊มไม่มีหรอก
อ๋อปั๊มเปิดใหม่
ปั๊มแก๊ส
ปั๊มเปิดใหม
เลี้ยวขวาเลี้ยวขวา
่ ปั๊มมันเปิดใหม
นึกว่าปั๊มน้ำมัน่ บ่ใจบ่ใจ มันมาใจ
ปั๊มเปิดใหม่
เปิดไฟยังไม่ครบสูตรไว้แม่ค้ายังไม่มี นี่เซเว่น
ยังปลูกต้นไม้อยู่เลย
อ่อนๆอยู่เลย ไปอีกเดี๋ยวเจอ
ตัวในหลังเคนม หมาของคงต้นเลย
ปั๊มเปิดใหม่
จันไม่ต้องห่วงเลยนี่ช่องวันนั้นนะลงพลูเลย
ปั๊มเปิดใหม่
มาก
ไม่ได้สร้างพุ่มต้องวันนั้นนะได้เหลืองเลย
น้องเพิ่งชาแต่ว่าเช้านี่ของ นั่นบอกว่าข่อย อ๋อนี่มันมาแต่หลงตามบ้าน
เมื่อวานเครื่องทำน้ำร้อนแม่ง เสียบตันดิโอ้ย กองมันตัน
แกอาบน้ำร้อนเลยเหรอ
อาบดิ
โอ้
ธรรมดาเลยนะ
โอ้ โอ้
นั่นก็ชักเอาดิ
ใบช็อต เนี่ย
เลือดมันน้อย
ได้
เราเนี่ยสะบั้นอย่างนี้เลย ลูกสาวก็บอกว่าพ่อทำไมมันไหลน้อยยัง กองมันตันกูไม่มีเวลาเปลี่ยน เดี๋ยวกลับมาเปลี่ยนให้มัน เมื่อก่อนทำใหม่ๆ มันแรงนะ
มันไม่กี่บาทละกองอันนึง
กองใส่ทำไมถอดทิ้งแม่งเลย เนี่ย
อ๋อ
ก็เท่านี้ก้อยอ่ะ
เออ
เหมือนกองวิทินอ่ะ
ไม่กี่
กองทองเหลือง
เอาเราเอาไว้นั่นน่ะตัวอย่างมันอ่ะไปที่ร้านขาย
ไม่ถอดทิ้งเลย ถ้ามันตันทีนั้นก็โยนทิ้งแม่งเลย
อ๋อ
เรียกกลับมาของประชา
น้ำที่บ้านฉันไม่ค่อยสะอาด ไม่ค่อยสะอาดหรือเปล่า เวลาเปิดมาเนี่ยใส่ถังไว้น่ะมันจะมีโคลน
มีตะกอน
แล้วเวลา เอามือไปน่ะมันจะออกบนลื่นๆนั่นแหละ
มันเป็นตะกอน มันเป็นทุกที่แหละที่บ้านผมก็เป็น
เป็นไหม
มันน้ำประปานะ
ต้องมาพาเข้า
เขาเรียกว่าน้ำอะไรนะ น้ำที่เขาลากเขาดึงขึ้นมานะ เออ แต่จากน้ำทิ้งนั่นแหละเขาก็ไปทำเป็นน้ำดีแล้วก็ดึงขึ้นมา
เขากรอง
ไม่ใช่ไม่ใช่ตัวนี้มาจากประปาเลยประปาเนี่ยหลังบ้านฉันนั่นแหละ
เออ
แต่มันกองไม่สะอาด บางทีก็ปล่อยคอลินมาแรงที่ผายเนี่ยเปิดออกมาเนี่ยเหม็นกึ้งเลยคอลิน
ก็นั่นแหละก็ใหม่ๆมันต้องผสมใส่คลอรีนเสร็จแล้วอย่างน้อย1 วันถึงจะปล่อยให้ลูกค้าไอ้ลูกบ้านน่ะ อันนี้แม่งปล่อยเลย
มันสู้นั้นไม่ได้ ต้นแมนเสีย
เออ
โยเสีย
เออ
รู้จักปลาปลาแมนเสียไหม
ไม่รู้
นั่นแหละแน่นอน สะอาดที่กินได้
เนี่ยอีกหน่อยก็ เนี่ยบ้านตากแล้วตรงไปก็บ้านโน่นแล้ว
เดี๋ยวกิโล ดูป้ายอย่างเดียวพอ
นี่ไงเขื่อนภูมิพลอยู่เนี่ย
ข้างหน้าเราเนี่ยเขื่อน
วันนั้นเราเข้าไปจริงไหม
เนี่ยนะเขื่อนตรง
เอาไปแล้ว
ยัง ยังไม่มีซุ้ม
บ้าอยู่ดิเข้าทางนี้
อย่ามาตัวสันน่ะไปอีก
นี่ไม่ใช่เขื่อนเหรอ
โอ้จะ
อ๋อเออปต
มีซุ้ม
ไม่ใช่ปตทอยู่ข้างหน้า
ซุ้มประตูโขงอ่ะ
ปตทอยู่ขวามือไม่ใช่ตรงนี้ไม่ใช่
ที่เขียวเสียไง
ตรงนี้
แกที่โทรมาหาฉันบอกว่าแกขับมาลัดฉันกันอ่ะ
ตรงนี้มันเป็นวิทยาลัยอาชีพ
เออจำได้ไหม
จำได้
วันนั้นผมรถใครมาวะ ที่แกวิ่งตามฉันมาบอกเครื่องพังอ่ะ
นะก็ไปซื้อกับของไปเอาว่ารถไปซื้อของตาหนอมนี่แหละ
เออเครื่องพังก็เลยมาจอดทิ้งไว้ก็เลยมารับกันไปแหละวนไปวนมาไม่กี่รอบอ่ะ
ไอ้หานั่นนะ
เข้าเนื้อ
หลอกผม
สดเลย
ไอ้เวียนไอ้ช่างหัวกลวยที่อยู่แถวเนี้ย รถแถวนี้ไม่ได้นะ
โอ้ แถวนี้ระวังนะคนลำปางเนี่ย
แถว ไม่ใช่คนลำปางคนที่นี่แหละคนไอ้เนี่ยไอ้
อันนี้
ตรงไอ้เนี่ยเขื่อนนี่แหละ เลยเขื่อนไปก็เรียกอะไรตรงนั้นน่ะไอ้
มันหัวมันรุนแรง
ไม่ใช่หัวรุนแรง มันซ่อมรถมันขอทางไปทีมันขี้โกง ผมจำหน้ามันได้
แกก็พูดไม่เข้าใจภาษา เขาบอกว่าหัวรุนแรงมันหัวขี้โกงแกบอกไม่หัวรุนแรง
นั่นแหละ เจอหน้านี้ตบไอ้หูไอ้เลือดหูแตกเลย
ทุกวันนี้มันรับสายแกที่ไหน
ไม่กล้ารับอะไรผม
จับมันได้อยู่
บ
อยู่ปั๊มน้ำมันอ่ะ
อกจะแจ้งความ
ปะ บอกแจ้งความแกก็ไม่แจ้งบอกลงลายแกก็ไม่ลง
ผมลงเฟซนู่น
ลงลายด่ามันเลย
ลงเฟซนู่นลงทำไมไร ผมลงเฟซนู่นด่ามันอ่ะ
บอกไอ้คนคุณคนนี้ทำไม่ผ่าน พวกคุณระวัง มันเสียหายเลยอ่ะมันไม่ทำอ่ะ
มันลบลายทิ้งไปแล้ว
ทำตอน